สวัสดีค่ะ กนกอรสีม่วง นักวิจัยจากศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพ และบริการนานาชาติด้านเกษตรและอาหาร คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยพะเยา วันนี้พี่จะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่อง pH Meter นะคะ pH Meter เป็นเครื่องมือทางไฟฟ้าที่ใช้วัดค่าความเป็นกรดด่างของสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลายค่ะ pH Meter มีหลักการทำงานของเครื่องคือการวัดความต่างศักย์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้น ระหว่างอิเล็กโทรดตรวจวัดกับอิเล็กโทรดอ้างอิง ซึ่งจุ่มอยู่ในสารละลาย แล้วเปลี่ยนให้เป็นค่า pH pH Meter ประกอบไปด้วย สอง ส่วนสำคัญที่ทำให้เครื่องสามารถทำงานได้ครบวงจรคืออิเล็กโทรดและตัวเครื่อง โดยอิเล็กโทรดจะทำหน้าที่เป็นเครื่องตรวจรับความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนในสารละลาย ในขณะที่ตัวเครื่องทำหน้าที่แปลงสัญญาณความต่างศักย์ของไฮโดรเจนไอออนให้เป็นความต่างศักย์ไฟฟ้า และขยายสัญญาณให้เพิ่มขึ้นเพื่อแสดงผลที่มิเตอร์ ส่วนประกอบที่สำคัญของ pH Meter ได้แก่ หนึ่ง อิเล็กโทรดหรือหัววัด สอง ขวดเก็บสารละลายเพื่อรักษาอิเล็กโทรด สาม แผงควบคุมการทำงาน สี่ หน้าจอแสดงผล ขั้นตอนการ calibrate pH Meter นะคะ กดปุ่ม on off เพื่อเปิดเครื่อง เลือกการวัดค่า pH โดยกดปุ่มโหมด จากนั้นล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่น แล้วซับด้วยกระดาษทิชชู่ กดปุ่ม Cal เพื่อเริ่มต้น calibrate ด้วย buffer เจ็ดจุดศูนย์ จุ่มอิเล็กโทรดลงในสารละลาย buffer เจ็ด แล้วทิ้งไว้สักครู่ รอจนค่าที่อ่านได้คงที่ จากนั้นกดปุ่ม calibrate อีกครั้งเพื่อเริ่มต้น calibrate สารละลาย buffer pH สี่จุดศูนย์ หลังจาก calibrate สารละลาย buffer เสร็จแล้ว กลับเข้าสู่โหมดอัตโนมัติโดยกดปุ่ม Save จากนั้นกดปุ่ม Read เครื่องจะเตรียมความพร้อมสำหรับการวัดค่าสารละลาย ถือเป็นอันเสร็จสิ้นการ calibrate ขั้นตอนการวัดค่า pH ของสารละลายตัวอย่าง ล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่น จากนั้นซับด้วยกระดาษทิชชู่ จุ่มอิเล็กโทรดลงในสารละลายตัวอย่างที่ต้องการวัด รอจนค่าที่อ่านได้คงที่ จากนั้นจึงปรับค่าความเป็นกรดด่างของสารละลายตามต้องการ ด้วยสารละลายไฮโดรคลอริกหรือสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ หลังการใช้งานควรทำความสะอาดเครื่องอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่นแล้วซับกระดาษทิชชู่ แล้วเก็บอิเล็กโทรดไว้ในขวดเก็บสารละลายสำหรับเก็บรักษาอิเล็กโทรด กดปุ่ม on off เพื่อทำการปิดเครื่อง